โอเคครับ สวัสดีครับ นักเรียนชั้นป .สี่ ทุกคนนะครับ วันนี้มาพบกับแบบฝึกหัดที่ แปดจุดสี่ นะครับ เติมคำตอบลงในช่องว่าง เรามาดูข้อที่หนึ่งเลย วิธีการเรียกชื่อมุม วิธีการเรียกชื่อมุมเนี่ย จะประกอบไปด้วยอักษร ตัวอักษรสามตัวนะครับ นี่ โดยที่เราจะเริ่มจากปลายด้านใดด้านหนึ่งก็ได้ เช่น เค ที ซี หรือ ซี ที เค โดยให้ตัวอักษรที่อยู่ตรงกลางเนี่ยนะครับ หรือว่ามุมยอดเนี่ย อยู่ตรงกลางนะครับ อ่า เช่น เค ที ซี นะครับ ชื่อมุม หรือ ซี ที เค ก็ได้แล้วแต่ แต่ตัว T ต้องอยู่ตรงกลางนะครับ อ่า ทำไมตัว T ถึงอยู่ต้องอยู่ตรงกลาง เพราะตัว T คือจุดยอดมุม ดูง่ายๆ อันไหนที่เป็นยอดมุมก็คือมันจะอยู่ตรงกลางนะครับ นี่ ชึบ หรือตรงที่แหลมที่สุด นั่นเองที่ไม่ใช่ปลายลูกศรนะครับ ชื่อจุดยอดก็คือจุด T ต่อไปแขนของมุม แขนของมุมนี่มีอยู่สองแขน โดยให้จุดยอดเนี่ย สมมติจุดยอดเนี่ยเป็นตัวคนนะครับ แขนเนี่ยพุ่งออกไปสองด้าน มีด้านนี้กับด้านนี้นะครับ ด้านที่หนึ่งแล้วก็ด้านที่สอง แขนด้านที่หนึ่งชื่อว่า รังสี ที เค อ่า ทำไมถึงเป็นรังสี เพราะลูกศรมีแค่ด้านเดียว โดยหัวลูกศรชี้ไปที่ตัว K นะครับ อ่า มี ที เค อ่า หัวลูกศรชี้ที่ตัว K เลย กับอีกแขนหนึ่งชื่อว่า ที ซี หัวลูกศรชี้ไปทางตัว C นะครับ ที เค และ ที ซี โอเค อ่า เป็นไงได้ไหม ไม่ยากเลยเนาะ มาดูข้อที่สอง ชื่อมุม อ่า เริ่มจากปลายด้านใดด้านหนึ่งก็ได้นะครับ วาย อาร์ ยู หรือ ยู อาร์ วาย ก็ได้ มา วาย อาร์ ยู หรือ ยู อาร์ วาย นะครับ มีอยู่สองอัน ชื่อจุดยอดก็คือจุดที่อยู่ตรงกลาง จุดที่แหลมๆนะครับ ตรงกลาง จุดยอดมุมก็คือจุด R แขนของมุมมีอยู่สองแขน หนึ่ง แล้วก็สอง เริ่มจากจุดยอดมุมนะครับ มีรังสีอะไรบ้าง รังสี อาร์ วาย ลูกศรอยู่ที่ตัว Y และรังสี อาร์ ยู เนาะ แบบนี้นะครับ ก็จะได้ละ ต่อไปข้อที่สามเลย ชื่อมุม ก็เริ่มเลยครับ ด้านไหนก็ได้ ดี เอ็ม เอส หรือ เอส เอ็ม ดี ดี เอ็ม เอส อย่าลืมใส่หมวกตรงกลางนะครับ หรือ S M D ชื่อจุดยอดคือจุด M ชื่อแขนของมุมมี เอ็ม ดี กับรังสี เอ็ม เอส นะครับ และรังสี เอ็ม เอส มีอยู่สองอันเนาะ อ่ะ ต่อไปข้อที่สี่เลย อ้าว เส้นตรงแบบนี้มันนับเป็นมุมได้ด้วยเหรอ ได้ครับ โดยการที่เราก็ดูจากฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็ได้ H O P หรือ P O H ก็ได้ H O P หรือ P O H นะครับ มีอยู่สองอย่าง ตัว O อยู่ตรงกลาง เพราะฉะนั้นตัว O ก็คือจุด O เป็นจุดยอดมุมนะครับ นะ ชื่อแขนของมุม แขนนั้นแรกชื่อรังสี H O กับแขนที่สองชื่อรังสี O P เนาะ ลูกศรอยู่ตรงตัว H และ O P นะครับ ลูกศรอยู่ตรงตัว P นะครับ เป็นรังสี มาข้อที่ห้ากันเลย ชื่อมุมนะครับ อันนี้ชื่อมุมว่า เอ เอฟ เอ็น และ เอ็น เอฟ เอ นะครับ เอ เอฟ เอ็น หรือ เอ็น เอฟ เอ ก็ได้เนาะ การเรียกมุมง่ายๆเลยครับ จุดยอดก็คือจุด F แล้วก็รังสีก็คือแขนของมุม รังสี เอฟ เอ กับรังสี เอฟ เอ็น เอฟ เอ และ เอฟ เอ็น นะครับ มีสองอัน โอเคนะครับ เราก็สำเร็จหน้านี้ไปอย่างง่ายๆเลย ทีนี้เราไปต่อกันที่หน้าที่ สี่สิบเจ็ด นะครับ หน้าที่ สี่สิบเจ็ด เนี่ย จากรูปนะครับ เขาให้เขียนชื่อมุมที่เป็นมุมที่แตกต่างกันให้ได้มากที่สุด รูปก็ให้มุมแบบที่มันประกอบกันหลายมุมมานะครับ ดูซิว่าจากรูปเนี่ย เราจะหามุมที่มีชื่อว่าอะไรได้บ้าง มาดูอันแรกเลยเอาง่ายๆ ซี ดี เอฟ นะครับ แล้วก็เขียนลงไปเลย ซี ดี เอฟ มีอะไรอีก เอฟ ดี อี นะครับ เอฟ ดี อี หาสามตัวอักษรให้ได้ก็พอละ แล้วก็ อี ดี บี อี ดี บี อะไรอีก ซี ดี บี ซี ดี บี อ่ะ มันเหมือนจะมีแค่นี้เนาะ แต่ความจริงมันยังมีมุมที่ซ่อนอยู่ ดูให้ดีนะครับ ตรงนี้ ซี ดี อี เรายังไม่เอา เห็นไหม เราสามารถลากสามตัวอักษรได้ มันก็จะได้มุมที่กว้างขึ้นนะครับ ก็เป็น ซี ดี อี มีตรงไหนอีก ที่เรายังไม่เอา บี ดี เอฟ เนาะ เรายังไม่ได้เอา บี ดี เอฟ ทีนี้บางคนบอกมันมีอีกนะครู อี ดี บี อย่างเงี้ย หรือ บี ดี อี สังเกต บี ดี อี หรือ อี ดี บี เนี่ย มันคือตัวเดียวกันนะครับ อ่า มันคืออันเดียวกัน เพราะฉะนั้นถ้าแค่สลับหัวกับท้ายเนี่ย ถือว่าอันเดียวกันเนาะ อย่าสับสน ข้อนี้มีคำตอบแค่หกมุมนะครับ ถ้ามีมากกว่านี้แสดงว่าไม่ใช่แล้วนะ โอเค ไป เราไปต่อกันเลยนะครับ ข้อที่สามใหญ่ เขาบอกให้เขียนมุมตามข้อกำหนด เขาให้สร้างมุม แอล เค ซี มา เราสังเกตตัวตรงกลางก่อน ตัวตรงกลางคือจุดยอดคือจุด K อ่า สมมติเราสร้างมุมมา สร้างไงก็ได้นะครับ ให้มันเป็นมุม ใช้ไม้บรรทัดลากเส้นสองเส้นนะครับ ให้จรดกันที่จุดเดียวกันแบบนี้ มุมยอดก็คืออักษรที่อยู่ตรงกลางคือตัว K นะ แล้วก็ปลายลูกศรทั้งสองข้าง ด้านไหนก็ได้เป็น L อีกด้านหนึ่งก็เป็นตัว C นะครับ แล้วก็ได้มุมละ มุม แอล ซี เค เนาะ เป็นไงง่ายๆเนาะ ต่อไป พี เอ็ม กับ พี ที เป็นแขนของมุม หลังสี พี เอ็ม กับ พี ที หัวลูกศรอยู่ที่ตัว M กับหัวลูกศรอยู่ที่ตัว T เนาะ อืม แสดงว่าแขนทั้งสองแขนเนี่ยมาจะหลดกันเจอที่ตัว P อันนี้คือวาดคร่าวๆนะครับ มา เพราะฉะนั้นมุมยอดของรูปนี้คือตัว P เนาะ เราก็วาดเลย ตัว P ฝั่งนี้เป็น M หรือเป็น T ก็ได้นะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเลย แบบนี้ง่ายๆนะครับ มา ต่อไปข้อสามนะครับ มุมสองมุมที่มีแขนของมุมร่วมกันหนึ่งแขน อ่ะ ให้นึกถึงนะครับ สมมติมีคนนะอยู่สองคนนะ แขนเนี่ยมันก็ต้องร่วมกันหนึ่งแขนแบบนี้นะ จึ๊บ นี่นะครับ ตรงนี้ก็เหมือนคนสองคนเนี่ยมีแขนร่วมกันหนึ่งแขน มันก็จะได้มุมประมาณแบบนี้นะครับ ที่เราจะต้องสร้าง อ่ะ เราลองสร้างดู มันก็จะกลายเป็นนะครับ หนึ่งคนที่หนึ่งนะครับ มีสองแขน และคนที่สองเอาแขนมาติดกับคนที่หนึ่งแบบนี้ นี่คนที่หนึ่งนะครับ อ่ะ จินตนาการตามมีแขนเขา ส่วนอันนี้คนที่สองเห็นไหม มีแขนร่วมกันหนึ่งแขนแบบนี้เลย มุมสองมุมมีแขนร่วมกันหนึ่งแขน ก็จะได้รูปภาพเป็นดังนี้นะครับ ต่อไป มาสู่ข้อสุดท้ายแล้วนะครับ ข้อที่สี่ มุม เอ บี ซี แล้วก็มุม ดี บี ซี นะครับ สังเกต เขาให้สร้างทั้งสองมุม แต่สองมุมเนี้ยมีมุม B มีจุด B กับจุด C เหมือนกัน โดยที่มีจุด B เนี่ยเป็นจุดยอดนะครับ หรือมุมยอดนั่นเอง อ่ะ เราก็สร้างจุด B ไว้ก่อนนะครับ อ่ะ เราอาจจะสร้าง เอ บี ซี ก่อนหรือว่า ดี บี ซี ก่อนก็ได้ สมมุติครูสร้าง เอ บี ซี ก่อน ให้ตัว B เป็นจุดยอดนะครับ เพราะว่าทั้งสองมุมเนี่ยมีจุด B เป็นจุดยอดเหมือนกันนะครับ อ่ะ แบบนี้ ตอนนี้เราได้ เอ บี ซี ละ อันแรกเสร็จไป ต่อไปสร้าง ดี บี ซี มี C มี B ละ ขาดตัว D นะครับ เราอาจจะโยงมาแบบนี้ก็ได้ ให้ลูกศรตรงนี้เป็นตัว D เห็นไหม เราก็จะได้ทั้งมุม เอ บี ซี และก็มุม ดี บี ซี สองมุมนะครับ เป็นยังไงบ้างสำหรับวันนี้นะครับ ไม่ยากเลยเนาะ ก็อยากให้นักเรียนชั้นป .สี่ ได้รับความรู้เรื่องคณิตศาสตร์เยอะๆนะครับ ไว้พบกันใหม่คราวหน้าครับ สวัสดีครับ